เสือ
ได้
ยกทำอะไรกันเนาะยกโต๊ะนะ FC
มันเดินได้ไหมเนี่ย
อ่าหลังจากรำเสร็จนะฮะ
เดินได้อยู่มัน
ไม่หมายถึงว่ามันจะเดินได้ไหมรูนี้
อ่า
อ๋อ
เดินได้
อ่าหลังจากรำเสร็จนะก็ต้องยก
ขยับไปอีกได้ไหม
ที่รู
โต๊ะนะฮะ FC นะครับอ่า
ไม่ เดินให้มันชิดได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหม
อ่า ที่แผง
ไหนดูดิ
ก็มันมี
ของป้า
อ๋อมันติดแล้ว
ปูน
นี่เนาะ
โอเค
เหรอ
ได้อยู่
ปลานะครับ
ไม่เราทุบปูนออก
ได้อยู่
ปลาล่านะฮะ
แล้วไหม
ได้อยู่
ทุบร้านเลย
ได้
ทุบปูนออก
ทุบร้านเลย
เหรอ
ทุกทางเลย
จะได้ยกโต๊ะได้
เออ
อ่า
อ่า
นะฮะ
อ่ามา
เอามันติดตรงไหนทุบตรงนั้นเนี่ย
เออ มาเสือ
เอาเราจะขยับไปทำไมอ่ะ
อย่าเพิ่งไป
อะไร
ไม่ขยับให้มันมีทางเดินทางโน้น
อ๋อขยับอีกนะครับไม้อ่อน
เอาคราวนี้มีทางเดินอยู่แล้ว
มีอยู่แต่ว่ามันเอามา
นะอื ม
ฮะ
อ่ะยก
เอามา
เอาไหนก่อนล่ะ
อันนี้อันนี้ก่อน
อ่า ขายาวก่อน
โอ้ยอย่าไปไปเยอะ มันมันนั่งมันก็ไป
นี่ได้อยู่ได้อยู่
อืม
ติดเสาไง
ก็ทิ้งเสาไปเลย ให้
อื
ขึ้นเสาไปเลย
ม
มันมีทางกว้างโน้นอืมไม่มีทางเดิน
นะฮะ
เริ่ม
อ่ะไปมามาสลีผู้ใดนี่
หนักขึ้นแล้ว
เริ่มหนักแล้วนะฮะ
อ่า
อ่าพี่แดงยกหนักกว่านี้ก็ไหวอยู่
อีก
อันนี้ต้องยิกยกทีละส่วนใช่ไหม
มาเลยโทรมา
อ่า
ใช่ นี่ต้องยกทีละส่วน
เอานี่มาวางนี่ก่อน
อ่ามาถือกล้องให้ผมมานะ
ฮะ
เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้เออฝั่งนี้โอ้ยมันหนัก
ถือกล้องให้ผมเอา
ได้
นะ
อ่า
ได้
สองคนไม่ไหว
อ่ะเอามามา
มันหนัก
มาไหมพี่
เอามานี่ต่อมินทภู
บอกอยู่ก็ยังบ่เอานี่คนมาเละ
ฮะ
พี่
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน
ก็ยังไม่ได้เอาคนละข้าง
อาจารย์ถือกล้องให้ผมผมช่วยยก
ฮะ
มาเอาเอาเศษมันมาตลาดเศษร้อยหนึ่งน่ะ
ถือไว้ก่อนเงินน่ะสมอนเอ้ยอ่ะ
เออ อ่า
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวถือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรจะไปเดี่ยวทำไมมันหนักนะเนี่ย
ใช่ มันจะโดนนิ้ว
อืม
มันจะโดนนิ้ว
อ่า
เอามาหมุนมา อืม
ระวังมือเด้อ
อืมเสือระวัง
อ่า
อืมเอา
บางคนก็ให้กำลังใจอย่างเดียว
อืม
ไปให้กำลังใจ
ค่ะ ขอบคุณนะคะเดินทางปลอดภัยค่ะ
อันนี้โอเคได้แล้วได้แล้ว
เอามาได้แล้วเอายกมา
เดินทางปลอดภัยค่ะ
อย่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ
อ่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอให้โชคดีเด้อ
โอ้หนัก
อ่ะ เบา มันเบาที่ไหนล่ะไม่ใช่รุ่น
หนึ่ง สอง
มือเด้อต้องไอ้ต้องมือแม่ฮันนี่น่ะ
อ่า
อ่ะเสือ
อ่ะ มา
ไม่มันมันเข้าไหมล็อกมันอ่ะ
เพราะว่าฝนตกมันนั่งไม่ได้
มันมีล็อกมันอยู่อันแมงกะพรุนไม่เข้าล็อก
ฝั่งนู้นไม่เข้าล็อก ฝั่งนี้ล็อกแล้วฝั่งนู้นไม่ล็อก
ล็อกล็อก
อืม
เข้ายัง
ล็อกแล้ว
โอเคล็อกแล้วนะ
ล็อกแล้ว
ต้องให้ ต้องให้ป๋าแดงขึ้นไปนั่งดู
ขยมดู
มันยังไม่โดนนะน่ะ มันยังเงือบงาบอยู่
อ่า
อ่ะมันเอียงพี่ตองเขาจะมาอีกเออ
อ่ะ อ่ะ
อ่า โอเค
มันยังเงือบเงือบอยู่
ถอยออกอีกพี่ต่อนะพี่ต่อถอยถอยออกอีกถอยถอยมาทางนี้
โอเคนะครับนี่นะครับนะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เออยายหนีหนีสะก่อนว่าจะฟัน
นะ นี่
เดี๋ยว
นี่นะฮะ ก็ยกเสร็จ
อาจารย์นี่เศษมันนะมาเศษมันคอยจะไป
เศษมัน
เสร็จ
ให้แม่คำใสให้เขาใจคน
อ่า
มามาพี่ไม่กระปู
อ๋อตามไปนะฮะ
เข้ารับราชการได้สำเร็จ
อ่า
จากการขอพรปู่ป่าผ่านที่บ้านนั่งไลฟ์ดูไลฟ์สด
อ่า อ่าผมก็ต้องตามนะฮะ เพราะว่า
ขอพรตามไปด้วย
นั่นอีกหนึ่งนะครับ
มาแม่เศษไอ้คนละพันละพันนะนะเศ มานะให้ให้คุณครูเอามาอีกร้อยหนึ่งให้คุณครูที่นี่
อ่า อ่า
ไหนค่อยถือเงินอยู่ที่ไหน เฟื่องบุญชูเอาไป
โอ้นู่นนู่นนู่น
อยู่นู่นนะฮะ
เออ
อ่านี่นี่อ่ะแล้วก็รออีกร้อยหนึ่ง
แม่ของหนูมันไม่พอ แม่มีแบงค์ห้าร้อยสองใบไหม
ไม่มีแบ่งอะไรเลย
ทีนี้จะทำยังไงล่ะ
มีแต่พันก็ยังบอกอยู่ว่าแม่ไม่มี
แล้วก็เอาแบงค์ร้อยให้ผมมานะ
อันนี้ไม่ได้
นั่นเหรอ
ไม่ได้ อันนี้สองคนแล้วมันแบ่งไม่ได้แล้ว
มาสองคนนะ
อันนี้สองคนแล้ว
อ่ะอ่ะอันที่เหลือใช่ไหมใ
เจ้าก็ต
อ่าฮะเหลือร้อยหนึ่ง
ช่ไหมแม่
เออ
งั้นให้ทัพ
อ่า
ร้อยหนึ่ง
พูไปร้อยหนึ่งแล้วนะ
โอเคนะฮะอ่า
เออก็ครบแล้วนี่
เท่ากับว่า ต้องให้จ่ายให้หนูสี่ร้อยนะ
ครบแล้ว อ่าฮะอ่าโอเคนะครับได้แล้วนะฮะ
จ้า โอเค
FC นะครับ
ถ้าจ่ายให้หนูสี่ร้อยหนูต้องให้แม่หกร้อยแม่นบอ
อ่า
เอาให้แม่
นี่นะฮะ
เปรี้ยวหนีได้ด้วยเหรอหนีจากตรงเปรี้ยวนะต้องเสียชีวิตนะถึงจะหนีจากมันได้
จริงเหรอ
ตาม
จริงเหรอพี่แดง
เนี่ยงั้นมันตามอยู่นี่เห็นไหม
มันอยู่
แล้วเตี้ยล่ะ
ฮะ
เตี้ยล่ะ
เตี้ยก็หนีได้
<laughs> หนีได้จริงเหรอ
อ่าหนีได้นั้นหนีมันไม่ตามไอเนี่ยตามเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อ๋อ
นะ
อืม
เนี่ยก็เรียกว่าหมาพราน
มาพรานพรานอะไร
พรานไปหมด
ผ่านไปหมด <laughs> พี่แดงก็พูดไปเนาะ นี่นะฮะ ตอนนี้ก็อ่าอยู่ที่ตลาดน้อยเนาะอ่า
มันม่วง
เสือห้าร้อยยายไปร้อยหนึ่งพี่เพื่อน
คืออะไรพี่แดงคืออะไรนะฮะ
สองคนหกร้อยเสือห้าร้อยยายสมอนร้อย
อ่าตอนนี้ก็ยังสับสนเรื่องตังค์อยู่นะ FC นะฮะ
อ่ะพี่แดงดู ค่ารำหกร้อยเสือห้าร้อยยายสมอนร้อยหนึ่งถูกไหมนั่น
อ่าน
ทุกคนบอกถูก ค่ารำหกร้อยพี่เสือห้าร้อยยายสมอนร้อยหนึ่ง
ใช่ ใช่ฮาน
นั่น ทุกคนถูกว่าหมดเลย
ถูกถูกเลยนะ
ไม่มีใครค้านเลย
ไม่มีใครค้าน
ไม่มีใครค้านเลยยายสมอนจะมาปฏิเสธได้ยังไง
อ่า อ่า
มติเป็นเอกฉันท์มติตลาดน้อยฮะ
เจ้าของเขาสั่งมาว่าใส่ชุดดำให้จ่ายร้อยหนึ่งที่เหลือจ่ายให้
โอ้
ใครรำชุดดำได้หนึ่งร้อย
ใครรำชุดดำได้หนึ่งร้อยนะครับผม
ใส่ชุดไม่เหมือนเพื่อนได้หนึ่งร้อย
อ่า
มติเป็นเอกฉันท์
มาตีเป็นเอกฉันท์นะครับ
สอง
ได้หนึ่งร้อยนะ
ไอ้นั่นแล้วเขาเรียกอะไรนะ
อะไรนะ
เป็นเอกสารแล้ว
สองสองสองตำบลแล้ว
สอง
สองวาระแล้ว
สองวาระแล้วนะฮะ อืม
ทำไมต้องหักหัวคิวขนาดนี้
อ้าว
โอ้ยคอยบ่มีเงินน้อยอึดให้ทอนแรกให้เลยอย่างอี
อ่า ตอนนี้ยังวุ่นวายเรื่องตังค์อยู่นะฮะลำอยู่
บ่มีครับบ่
เอา
นะฮะ
จักบ่มีแต่ค่อยมีสอง
ไหนอ่ะ
อ่า
พันค่อยแลกไปแล้วมีแต่เงินใบพัน
ใส่ใส่ผ้าถุงดำหรือเปล่า
เออ
หักยี่สิบบาท
โอ้ยหาหัวคิว
หักหัวมีการหักหัวคิวกันด้วยนะครับผม โอ้อืม
ค่อยแลกใบพันสองใบมาแล้วมันระเบิดมีแต่แบงค์พัน
อารมณ์อยู่ในตะกร้าดิที่นี่อะป้าย
อ้าวหล่นอยู่ในตะกร้า
อ่าโอ้ย หล่นมา อืม
อันนี้นะคะพูดเล่นกันนะ
ทักได้ค่ะ
เนี่ยฮะ ก็เหมือนเดิมนะครับผมอ่า
อันไหนเหรอ ที่หนูนาว่ามีของพี่อ่ะ
อ๋อ
กันหมดแล้วบอ
อ้าว
ยังยัง
เอาคิวอีกแล้วเหรอ
ได้ครบยัง
เออไปใช้ตังค์
ได้ครบกันหมดยัง
ไม่ใช่ตังค์อย่างอื่นเหรอ
อย่างอื่น
วันนี้ไม่เปิดร้าน
ป้าคำใสบอกว่า
เปิดอยู่ค่ะ เปิดอยู่แม่ค้ายังไม่พร้อม
แม่ค้ายังไม่พร้อม
อ่า
ตื่นเช้ามาไลฟ์สด
ได้แล้วได้แล้ว
ตื่นเช้ามาทำงาน YouTube
ไลฟ์สดแล้วก็รำนะ
นี่อะไร
อืมนะฮะ
ยังไม่มีเวลาเปิดร้านเลยพี่ดูนานะครับ
อะไร เป็นน้ำเกลือหรือเปล่าไม่รู้
เอาไปเสสังน้ำมากิน
อันนี้น้ำเกลือ
สร้างภูมิคุ้มกันให้กับ
ก่อน
อ๋อพี่เสือจะเลี้ยงทุกคน
โน่นโน่นโน่นเสสังเสสัง
เหรอ เสียสังนึกว่าจะเลี้ยงทุกคนนะ
เสสังเสสัง
เสียสังนะ
พี่คนละพี่คนละขวด
เดี๋ยวพี่เสือขออนุญาตตั้งกล้องไว้ไป
ฝากมากับพี่รอม
อืม
เอาน้ำมาดื่มก่อนนะฮะ
ไปไหนเพราะว่า
อ่า
เสสังมังคลายาจามิก่อน
อ่า มีการท่องได้เหรออ่าเสสังมังคลายาจานินะอ่าเส
มามาน้ำเปิดนะคะแม่ค้าแค่แม่ค้ายังไม่พร้อมเฉยๆนะคะ นี่
เอาแมงทับพลูเหรอได้ยัง
นู่น
ได้แล้วครับ ได้แล้วครับผม
หนูนะ
อ่า
อย่าลืมรับของให้คุณรอมด้วยเด้อ ค่ะ เดี๋ยวพี่ไปปั่นข้าวก่อนจ้า
รถใครมาครับรถใครมาสีดำนะฮะ
เอาร้านน้ำมามามาอาจจะแก้ว
อ่า รถใครรถ FC มาพี่นะอ๋อ
มามามาแก้วละสิบบาท แม่ทัพภูกินไหมแก้วละสิบบาทที่ทำให้กิน
นะฮะรถใครนะครับ FC ดูก่อนนะฮะ
เงินทองเรากินกันแต่ความสัมพันธ์
ตาช่างอยู่ในบ้าน
ตานะอ๋อมหาตานะ FC นะฮะ
นับดู
อ๋อ รถมหาตานะฮะ FC
หัวหน้าได้ยัง
ได้ยัง
หนูต่อยหนูต่อยได้ยัง
ได้แล้วค่ะพี่เลี้ยงให้แล้วค่ะ
กันนะแม่ก็ใส่หกร้อย
ทุกคนกำลังนั่งอยู่นะ
ผู้ใดจะไปเอา
ไม่ได้เหลือเด้อก็เอาให้เฟื่องค่อยเอาสามร้อยแล้วก็แล้ว
เอาให้พี่เฟื่อง
มันบ่เหลือแล้วล่ะ
ยังไม่เปิด
ไปไหน
ยัง
สาม
เปิดแค่
อ่า
มันก็เหลือดอก
สามล้านห้ามาแบ่งกันลำบาก
ก็หอบข้าวหอบของไปไหนก็ไม่รู้นะครับพลุงพลังไปหมดนะ
เอาไปมันเอามาเอามาแบบนี้ใช่ไหม
ครับ อ่าฮะ
นี่เนี่ยเอามาแบบนี้ก็จะไปเก็บอันนี้ก็มันสดเลยมันร้อนมาก
เออ อ๋อโอเคโอเคฮะเอาของไปเจ็บนะฮะ FC นะฮะประมาณนี้นะ FC นะฮะบรรยากาศแล้วหลังจากอ่าลำเสร็จนะฮะเนาะก็มีการต่างๆนะ FC อ่านะฮะขออนุญาตนะครับ ลงคลิปนะฮะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับแมงทับปูชาแนลครับผม.